ถามว่าเวลาปฏิบัติแล้วจะเปิดวิทยุฟังหลวงตาเทศตลอดจนหูเริ่มดับหรือไม่ได้ยินเลย และก็เมื่อนั่งพิจารณาไปเรื่อยๆร่างกายจะรู้สึกร้อนมากๆจนเหงื่อไหลท่วมตัวทั้งๆที่อากาศหนาวมากๆเพราะปฏิบัติอยู่ภาคเหนือเมื่อพิจารณาไปอีกเรื่อยๆจะเริ่มหายใจไม่ออกจนเรารู้ว่าไม่ไหวแล้วจึงออกจากสมาธิไม่ทราบว่าจะปฏิบัติอย่างไรต่อไปค่ะ
อ๋ออันนี้ร้อนจนเหงื่อแตกใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วก็เย็นจนเหยียบนะฮะ
ค่ะหูจะดับค่ะไม่ได้ยินอะไรอะค่ะ
อ๋อ หูจะดับ
ค่ะ
ความจริงเนี่ยมันหูมันต้องดับแต่ตอนที่หูจะดับโยมลืมดูจิตเจ้าของ
ค่ะ ค่ะแล้วก็หายใจจะไม่ออกด้วยนะคะ
บางครั้งจิตมันจะรวมนะ
ค่ะ
มันรวมลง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 ไปนะคือถ้าจิตสงบมันจะลงนะ แต่ตรงที่ว่า หูไม่ได้ยินนั่นนะจิตอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะบอกว่าหายใจจะไม่ค่อยออกค่ะจนว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
อ๋อจิต
จึงออกจากสมาธิอะค่ะ
อ๋อไม่ความไม่กล้าตาย
ค่ะค่ะ
เรียบร้อยเหมือนเดิม
ค่ะ
อาตมาตายเลยนะ
ค่ะ
ไอ้นี่ยอมรับเลยทุกหลายคนนะ เพราะไม่กล้าตายโยมเพราะมันไปจริงๆนะมันจะตายนะมันดี
ค่ะ
จะอยู่ไม่ได้แล้วจะอยู่ไม่ได้แล้วตายนี่มันเลยไม่กล้าตายก็ถอนขึ้นมาก็ได้รสชาติอยู่ดอก อย่างน้อยก็ตลอดชีวิตนี้ไม่เสียชาติเกิด เพราะเจอแล้วแต่เปลี่ยนจิตไม่ได้ เราเปลี่ยนภพไม่ได้เนี่ยแต่ของอาตมาตอนนั้นอาตมาไม่รู้เรื่องอาตมาก็เลยไปเลย <laughs> ไปเลยแบบไม่รู้เรื่องนี่ดีนะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเพราะมันลากลงลากลงเลยนะฮะมันลากจนเรานี่เลยอ่ะ
ค่ะ
จนสุดเอาไปไงประกันเบิดเลยฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เลยได้ของดี ถ้ากล้าตายก็ได้ของใหม่ แต่ถ้าไม่กล้าตายก็ได้ของเก่าก็ครึ่งของใหม่
ค่ะ
คงเข้าใจเนาะ
ค่ะ
ได้ของเก่าครึ่งของใหม่นะ เพราะมันยังไม่หมดนะแต่อย่างน้อยก็ ที่จะตายชาตินี้ไปอ่ะ รับรองได้ดีได้ดีส่วนหนึ่งนะ ไม่เสียชาติเกิดดอกอันนี้แค่มันก็เปลี่ยนครึ่งหนึ่งแหละครึ่งตัว
ค่ะ
ยังไงก็ครึ่งตัวแล้วล่ะ แต่ไอ้เรื่องอื่นจะไปพูดดอกแต่มันเปลี่ยนครึ่งตัว
ค่ะ
อย่างน้อยก็ อาจจะถ้าเกิดมาก็คงสติปัญญาจะดีกว่านี้นะ
ค่ะ
ถ้าไม่เกิดเลยก็ได้ นะแล้วมีอะไรต่อ
ค่ะไม่ทราบว่ามีท่านใดที่จะ
เข้าใจไหมที่พูดอย่างนี้เข้าใจไหม มีใครอยากค้านไหมถ้าไม่เข้าใจก็ถามเลยนะ ไม่เป็นไรเพราะเราเป็นโอกาสนักธรรมด้วยกันแล้วเราก็ถามเลยฮะถ้าไม่ถามแล้วเราไป เนี่ย ก็เลยอาจจะไม่พาไปเที่ยวนรกก็เลยถามน้อยหน่อยเนาะ ถ้าพาไปเที่ยวนรกก็อาจจะถามเยอะหน่อยนะ เนี่ยหรืออาจจะไปนู่น มีองค์หนึ่งลูกศิษย์หลวงปู่ สุวัต ท่านถามหลวงปู่ดูลว่า หลวงปู่ ผม จะทรงกระแสจิตไปดับเวทนาที่ภูพานได้ไหม หลวงปู่บอกพระบ้า มันเกี่ยวอะไรกับภูพาน ก็จะส่งกระแสจิตไปดับเวทนาที่ภูพาน ไอ้ตัวเองไม่ดับไปดับที่ภูพานไอ้ภูพานเป็นตัวเจ้าของที่ไหน หลวงปู่มันก็ถามได้เนาะแบบนี้ก็มีนะ เนี่ย คือหลวงตาพวงนะ แกบอกไปดับที่ภูพาน <laughs> เนี่ย คือจริงๆลักษณะจิตแล้วนะ ไม่มีอะไร เท่าที่อยู่ภายในตัวเรา
ค่ะ
นะ ถ้าเราภาวนาเห็นอะไรปุ๊บนะอย่างหลวงปู่ดูลบอกสิ่งที่เห็นเห็นจริงแต่ไม่จริงถ้าเรามาดูที่ผู้รู้ผู้ที่เห็นหาย แต่ถ้าเราไม่ดูถึงผู้รู้มันก็จะเห็นอยู่ เพราะมันไม่หมด นะถ้าเราจับให้แน่นปุ๊บไอ้นั่นก็หลุดเหมือนไอ้หนอนประเภทหนึ่งอ่ะไอ้หนอนที่มันจะไปอื่นใช่ไหม
ค่ะ
มันเกาะนี่ถ้ามันเกาะนี่แน่นปั๊บมันจะปล่อยตัวหนึ่งเลย นะ ส่วนมากคนเรามันไม่ปล่อยมันก็ จะไปหรือไม่ไปเนี่ย แต่ที่ว่าส่วนมากกลัวตาย เพราะตอนจิตมันลงมันไม่บอกเรานะ มันดึงเราลงเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะหายใจไม่ออกนะ หายใจก็ขาด อ๋อและตัวก็ มันหมูอื้อเลยนะมันเย็นบังคับไปเลยนะแต่ส่วนมากไม่กล้าตาย พอยังไม่เวลา ไม่ได้ไปบอกลูกหลาน แล้วอีกตายแล้วก็ไม่รู้จะตายจริงหรือตายอาจจะไม่ฟื้นมา
ค่ะค่ะ
แต่จริงๆอาตมาตายแล้วฟื้นโยม ถ้ากล้าตายได้ของดีเลยนะ จริงๆเป็นอย่างนั้น
กับเรียนพระอาจารย์ว่าอธิบายให้ผู้ที่กลับเรียนถามว่าถ้าเกิดว่านั่งไปบางคนอาจจะกลัวว่าถ้านั่งไปเนี่ย ถ้าคุมไม่ได้เนี่ยจิตจะออกไปข้างนอกหรือว่าหลุดไปเลยเงี้ยค่ะบางคนอาจจะเข้าใจไม่ถ่องแท้นะคะช่วยอธิบายอีกครั้งค่ะ
มันไม่หลุดดอกถ้าจิตมันอยู่กับตัวจริงๆมันไม่หลุดดอกอย่างน้อยมันก็หลุดจากกายเราเนี่ยแหละ ถ้าหลุดจากกายมันก็ไปเจอธรรมแต่ไม่ใช่หลุดออกไปนู่นนะ บางคนนึกว่าจิตออกไปเลยนะฮะมีจิตที่ออกไปนะฮะ จิตที่ออกไปมีฮะเพราะตอนออกนั้นอ่ะ มันออกไปเราลืมว่าตัวเราอยู่ตรงไหน สติของเราตรงนี้มันไม่มีก็เลยออกไปนู่น
ค่ะ
ไปถึงสนามหลวงนู่นนะก็เหมือนที่ว่าพุทโธนำไปนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนั้นพุทโธเพราะแกกำหนดพุทโธอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วดวงพุทโธมันนำไปไงกลางคืนนะ ไปก็ขึ้นต้นมะพร้าวเลยฮะ ดีนะ มีคนไปเห็นก่อนว่าทำไมขึ้นไปทำไมก็พุทโธพาขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าพุทโธตกปลาพากระโดดแล้วเป็นไงจะเหลือหรอ
ค่ะ
ใช่ไหมพุทโธจะช่วยได้ไงล่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นิมิตนะโยมเป็นอย่างนี้ฮะ
ค่ะค่ะ
และเพื่อนอาตมาอยู่ที่บรรดาดเหมือนกันท่านสมพงษ์ อันนั้นภาวนาแกไปอ่านหนังสือเรื่องฌานเรื่องญาณ
ค่ะ
สุดท้ายแกก็บอกแกมีฌานมีญาณอันนั้นก็บอกว่าท่านเยื้อนเดียวก็ดูนะผมจะส่งกระแสจิตมาหาในหลวง อาตมาบอกจะไปถึงขนาดนั้นบ่อาจารย์เฮ้ยส่งได้เห็นไหมเห็นอาตมาก็เลยเอาลองดูเลย
ค่ะ
อ๋อตอนประมาณ 6:30
ค่ะ
อาตมาบอกเอาไปเลยอาจารย์นั่งดูแกก็ส่งกระแสจิตมาเพราะมันไปอ่านหนังสือที่ว่าอาจารย์นั้นน่ะส่งกระแสจิตไปหาอย่างง้นบ้างไปง่ายๆก็เลยไปเอาตำรานั้นมาใช้แล้วก็ตัวเองไม่มีสมาธิ
ค่ะ
แล้วก็คิดจะมีฌานแล้วมีญาณและมีฤทธิ์แต่สมาธิไม่มีจิตไม่มีแต่จะมีฤทธิ์ก่อนเห็นจิตนะ ก็เลยส่งกระแสจิตไปอาตมาก็นั่งถามอาจารย์ถึงวังยังอ่ะถึงแล้ว เข้าไปยังกำลังเดินเข้าไป ประตูหนึ่งประตูสองเป็นไงเนี่ยอยู่บ้านตาดนะ ตัวอยู่ที่บ้านตาดนะเพื่อนมาอยู่ในวังนี่นะส่งจิตมาเนี่ยโยมไม่ใช่ธรรมดานะ
ค่ะ
ส่งจิตมา เสร็จแล้วเราบอก ไปถึงไหนแล้ว เห็นในหลวงอย่างเห็นแล้ว พระราชินีเห็นอย่างเห็นแล้ว แล้วกำลังทำอะไรกำลังจะทานข้าว แล้วกับข้าวมีอะไรแกงส้มดอกแคธรรมโกล็อก โอ้มีฤทธิ์จริงๆโยม แกงส้มดอกแค ธรรมะโอนหัวเราะไม่ได้เพราะไปอ่านหนังสือครูบาอาจารย์ ที่ท่านว่าท่านมีฤทธิ์อยู่ในงุ่นเนี่ยตัวเองตอนนี้สมาธิไม่มีก็จะมีฤทธิ์ก่อนนะ สุดท้ายหลวงตามาบัวไปที่ ลอนดอน ท่านองค์นี้เลยบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า
โอ้ค่ะ
ท่านเดินเดินบิณฑบาตก่อนหลวงตานะ และฉันเสร็จแล้วเอาไม้ไปตีกุฎหลวงตา มหาบัวแขมหาตบหนุนอาตมาก็โอ้โหพระปัจเจกรุนแรงกันไป สุดท้ายก็เลยโยมวิบากกรรมนะใช่ไหมบิณฑบาตนะ บิณฑบาตทางโค้งจะไม่โค้งจะข้ามรั้วไปเลยนะอาตมาบอกเลี้ยวซ้าย จับเลี้ยวซ้ายก็ไปซ้ายน่าไปถึงหน้าโรงเรียนทะลุโรงเรียนอีกโอ้ยไม่ได้ พระปัจเจกเนี่ยสุดท้ายก็วิบากกรรมลิ้นออกขนาดนี้นะ หน้านี้มาอยู่ข้างหลังโยม
โอ้
อยู่ข้างหลังเลยนะ เลยอาตมาทำให้ขอขมาโทษหลวงตา
โอ้ค่ะ
เสร็จแล้วหน้ากลับคืนมาลิ้นก็หด เลยให้สึกไปเลย
เป็นยังไงคะถึงว่าจะไปทางด้านหลังอะค่ะ
ไม่รู้
กรรมยังไงคะ
มันไปได้ยังไงไม่ทราบ
อ๋อเหรอคะ
ก็ขนาดมาในวังยังมาได้แล้วข้างหลังจะเป็นไรไป
ค่ะ
เห็นจะมันจะยากอะไรเลย
ค่ะ
เพราะแกเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าฮะ
โอ้ค่ะ
นะทั้งนั้นแกจะทำอะไรก็แกไปโปรดหลวงปู่ขาวนะวันนั้นโยมกรุงเทพไปเอารถเบนซ์ไปอ่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
พาแกไปเทศหลวงปู่ขาวฟังเพราะหลวงปู่ขาวมันเป็นรู้ธรรม
ค่ะ โอ้ค่ะ
แกบอกเดี๋ยวอาตมาไปโปรดหลวงปู่ขาวโยมกรุงเทพก็โอ้โหดีอกดีใจนะ
ค่ะ
ได้พระปัจเจกพระพุทธเจ้าไปโปรดหลวงปู่ขาวอาตมาบอกโยมก็บ้าพโยมนั่นแหละนะ จริงๆโอ้มันเป็นอย่างนี้รุ่นอาตมานี้รู้สึกบรรลุธรรมประมาณ7
ค่ะ
องค์อยู่บรรดา
โอ้ค่ะค่ะ
อาตมาก็อยู่ในสถานะเห็นว่าเขาบรรลุธรรมยังไงโอ้สนุกมากโยม
ค่ะ
โอ้ยอมรับเลยวาสนาหายาก
ค่ะค่ะแล้วก็ได้ขอขมาและหายใช่ไหมคะ
เนี่ยมันเลย หายก็บรรทุกไปที่กลับที่วัดเลยที่บ้านเลยฮะสึกเลยฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไปอยู่ที่จุมแพฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็มีองค์ใหม่มาอีกเพื่อนอาตมาอันนั้นบรรลุธรรมอีกนั่น ที่บรรลุธรรมตอนนั้นจิตมันลงปิ๊บปิ๊บปิ๊บอาตมาอดข้าว 5 วันเขาอยากชนะอาตมาก็อด6 วัน
ค่ะ
ตอนนี้จิตมันลงโยมลงเหมือนที่โยมว่านะจิตมันดิ้ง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 ปั๊บ
ค่ะ
จิตมันสงบจิตมันอย่างนี้นะแล้วมันเห็นนิมิตขึ้นมานะรถบัส ชนน้องชายเปรี้ยงเลยนะ
ค่ะ
แกก็ตกใจว่าชนจริง จิตแกก็ถอนขึ้นมาเลย จิตถอนขึ้นมาแป๊บนั่นเองนะ
ค่ะ
เป็นวิปลาสเลย ตอนนี้แกก็ เหมือนสติมันขาดจากกัน
ค่ะ
เพราะแกไปเชื่อว่าชนจริง
อ๋อค่ะ
สุดท้ายแกไปหาอาตมาให้อาตมาส่งกระแสจิตไปหาลูกน้องชายด้วยอาตมาบอกไม่เป็นไรรถชนตายเฮ้ยเขียนจดหมายไปก่อน
ค่ะ
ถ้าชนตายจริงจะส่งกระแสจิตให้อย่างเงี้ย
ค่ะ
สุดท้ายโยมยังไม่ได้ส่งกระแสจิตเลยกลับไปเสร็จแล้วมานั่งยิ้มแต่อาตมาบอกพี่ช้าง อาตมาบอกเป็นไร ก็ท่านเป็นช้างเอาแล้วท่านเป็นอะไรเป็นลิง เอาแล้วเว้ยเอาละเอาละตอนนี้เอาแล้ว นะครูจารย์ลีเป็นเสือ
ค่ะ
ครูจารย์บุญมีเป็นควาย แล้วครูจารย์อินนี่เป็นหมี อาตมาก็เป็นช้างเขาก็เป็นลิงกันนะเรียบร้อยเลยโยม นะแก้ไม่ได้เลยฮะ อันนี้คนสุรินทร์ด้วยกันนะฮะ ถ้างั้นโยมจะไอ้สิ่งที่เป็นเนี่ยอย่าเชื่อเป็นขาด ให้เชื่อจิตตัวเองพยายามน้อมเข้ามาสู่ตัวเองให้ได้ นะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะตอนนี้บางคนกลับเรียนว่าบางคนเนี่ยหากกลัวอีตรงที่ว่าจะได้ไม่ได้แล้วก็บางคนไม่กล้าตัดสินใจว่า หนึ่งคือกลัวตายใช่ไหมและอีกจิตหนึ่งก็คือว่า ถ้าจิตลงไปแล้วเนี่ยกลัวว่าหายไปหรือว่าออกไปโดยคุมสติไม่ได้เนี่ยแล้วออกนอกกายไปแล้วคุมสติเข้ามากลับร่างไม่ได้เนี่ยก็กลัวตายอีกนะคะพระอาจารย์จะแก้อารมณ์ยังไงคะพระอาจารย์จ้ะ
นี่แหละ นี่แหละสภาวะตรงนี้แหละ
ค่ะ
ถึงเรื่องใหญ่มาก ถ้าเราจับผู้รู้ของเรา ตรงนั้นอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่ไปอย่างอื่นนะ
ค่ะ
พยายามให้มันอยู่ในตำแหน่งตรงนั้นนะ
ค่ะ
ถึงมันจะหลุดก็หลุดไป
ค่ะ
นะหลุดก็หลุดไปเลยตายก็ตายไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนมากมันจะมีนิมิตมาแทรกแซง
มีอะไรนะคะ
ตัวนิมิตมันจะแทรกแซงตรงนั้นนะ
อ๋อค่ะค่ะ
บางครั้งมันถึงปุ๊บมันเห็น พ่อตัวเองเขาทำร้าย
อ๋อค่ะ
แล้วก็เข้าใจปุ๊บก็จิตถอนเลย
อ๋อค่ะ
บางครั้งก็กลัวตายก็จิตถอนเลย
อ๋อจะมีนิมิตแทรกใช่ไหมเพราะนั้น
ใช่ใช่
การปฏิบัตินักปฏิบัติทุกคนก็ต้องไม่กลัวตายตัวนี้ต้องถือเป็น
ใช่ใช่ต้องไม
หลัก่สำคัญนะคะ
กลัวตาย ใช่ใช่
แล้วก็ต้องคุมสติให้อยู่นะคะเพราะนั้นจะไม่ต้องกลัวว่าจะมีเหตุการณ์อะไรนะคะเพราะว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ปฏิบัติจริงก็ต้องได้ของจริงนะคะพระอาจารย์จ้ะจ้ะ
ใช่ใช่ กล้าตายก็ได้ของจริง
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ถ้าตายก็กล้าตาย นะ
ค่ะ